ผม ชื่อถนอมอัศวรุ่งเรืองครับก็เป็นคุณพ่อของเก่งวายโยอัศวรุ่งเรืองเดอะสตาร์หกครับก็ทุกทีเราก็ถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งเขาก็จะมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆซึ่งส่วนใหญ่เขาจะทำกับมืออย่างเช่นทำการ์ดหรือว่าเขาอาจจะไป อาจจะซื้อพวกดอกไม้ประดิษฐ์ดอกไม้ผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเป็นสัญลักษณ์วันพ่อดอกไม้สีเหลืองก็มีครับซึ่งเราก็ยังเก็บอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเด็กซนนะฮะเป็นเด็กซนแล้วก็ก็อย่างว่าเราเราก็จะมองโลกในแง่ดีว่า เด็กฉลาดต้องซนใช่ไหมครับแต่ว่า อย่างอย่างอย่างตอนอนุบาลอนุบาลนะเราก็ไปดูเขาเล่น แสดงตอน ไปแบบโรงเรียนอนุบาลก็จะมีงานงานโรงเรียนใช่ไหมครับเราก็มีเต้นมีขึ้นไปเต้นอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เห็นไฟสปอตไลท์ที่หน้าเวที แล้วเขาก็ไม่รู้ว่ามันร้อนไงฮะ พอเต้นเต้นไปเขาก็เดินมาเอานิ้วจิ้มจิ้มไฟสปอตไลท์นะฮะพอจิ้มไปปุ๊บมันร้อนนะฮะมันนิ้วเขาก็พอง ก็ร้องไห้จ้า <laughs> คือแทนที่จะแสดงต่อเขาก็ยืนร้องไห้ นะอันนั้นคือเราเห็นกับตาเลยว่าเขาเดินมาถึงปุ๊บแล้วเขาก็จะเอาเอานิ้วจิ้มหลอดไฟนะฮะแบบอันนี้ใจหายเลยนะคะ ก็ให้เขาเป็นตัวตัวของเขาเองครับเราเราจะไม่เลี้ยงลูกแบบบังคับแล้วก็ไม่ไป เหมือนกับว่าไป ต้องบังคับเขาว่าอยู่ต้อง เป็นคนแบบนี้นะอยู่ต้องอย่างนี้นะหรืออะไรจะเลี้ยงลูกแบบอิสระแล้วก็ให้เขาเป็นตัวของตัวเองนะฮะแล้วก็ให้ความรักเขานะครับจะไม่จะไม่ค่อยดุ จะไม่ไม่ไม่ดุด่าว่ากล่าวอะไรนะครับก็ส่วนก็จะเล่นเล่นเหมือนเป็นเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เหมือนกับคุณพ่อก็อยู่ในวัยเดียวกันเติบโตมาพร้อมกับลูกอะไรอย่างเงี้ย ครับก็จะเป็นเพื่อนเพื่อนเล่นของลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณแม่คุณแม่เขาก็จะทำตัวเป็นผู้ใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งในบ้านก็เหมือนกับว่าคุณพ่อจะเป็นลูกชายคนโต เก่งก็จะเป็นลูกชายคนเล็กอะไรอย่างเงี้ย ที่คุณพ่อเป็นห่วงนะฮะ ก็คือเรื่องการพักผ่อนของเขานะครับซึ่ง บางที ถ้าเขามีเวลาว่างจริงๆก็อยากจะให้เขาใช้เวลาว่างของเขาในการนอนพักผ่อนนะฮะมากกว่าที่จะไป ทำกิจกรรมอะไรอย่างอื่นซึ่งถ้าไม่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 ใช่งานนะฮะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องของการเรียนนะครับก็อยากให้เขามีเวลานอนพักผ่อนเยอะๆนะเพิ่งซึ่งเรารู้ว่าการนอนหลับเป็นการพักผ่อนที่ดีนะฮะ อยากจะ ฝากบอกลูกๆนะทั้งหลายว่า ถึงแม้ว่าความรักของพ่อนะฮะบางทีเราไม่ได้แสดงออกหรือว่าเราไม่ได้บอกเขาบ่อยๆนะฮะว่าเรารักเขาหรืออะไรนะแต่การที่เราดูแลเขาเราเอาใจใส่เรา ทำอะไรหลายๆอย่างซึ่ง บางทีเขาก็อาจจะไม่ได้รับรู้นะครับเพราะว่าเราเราเป็นผู้ชายใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยบอกไม่ค่อย communicate อะไรกับลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อยาก ให้ลูกๆหลายคนที่เขาดูดูรายการอยู่ตรงนี้นะครับให้รู้ว่าความรักของพ่อแม่เนี่ยนะยิ่งใหญ่เสมอนะครับแล้วก็พ่อทุกคนก็รักลูกนะครับไม่มีใครที่ คิดคิดไม่ดีหรือไม่หวังดีกับลูกนะทุกคน มีชีวิตอยู่ก็เพื่อลูกซึ่งเป็นอนาคตของเรา นะครับก็ขอให้ลูกลูกๆก็รักพ่อแม่ให้เยอะๆ